พ่อครับ เดี๋ยวพ่อเข้าบ้านก่อนนะ ผมกับอ้อยมีธุระต้องไปซื้อของก่อนนะครับ
คุณน้อยคุณทำอะไรอ่ะ นั่นเป็นปลาร้าที่พ่อเอามาให้จากต่างจังหวัดนะ คุณโยนทิ้งได้ยังไง
ทำไมคะ ตั้งแต่ที่พ่อคุณหิ้วถุงปลาร้าขึ้นรถมา ในรถก็มีแต่กลิ่นปลาร้าเหม็นก็เหม็น ฉันต้องทนนั่งดมมากี่ชั่วโมง ฉันเห็นแก่หน้าคุณนะ ฉันไม่โยนปลาร้าทิ้งต่อหน้าพ่อคุณก็ดีแค่ไหนละ คุณเห็นไหม เมื่อกี้ตอนที่พ่อคุณเดินลงจากรถอะสายตาชาวบ้านเขามองกันยังไง
คุณจะไปสนใจทำไมว่าชาวบ้านเขาจะมองกันยังไง เขาจะมองยังไงก็เรื่องของเขา พ่อผมอะทำให้คุณขายขี้หน้ามากเลยเหรอ คุณอ้อย คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ ก่อนที่เราจะแต่งงานกัน ว่าครอบครัวผมอะเป็นคนบ้านนอก ถ้าคุณรับพ่อผมไม่ได้ คุณจะมาแต่งงานกับผมทำไม พ่อผมอะถึงเขาจะเป็นคนบ้านนอก แต่เขาก็ไม่เคยไปทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็ไม่เคยไปเอาเปรียบใคร ผมสังเกตทุกครั้งที่พ่อผมมาที่บ้าน คุณหาเรื่องผมได้ตลอด ทุกครั้งที่พ่อมา ก็มาช่วยเราดูแลลูกไม่ใช่เหรอ ท่านทำผิดตรงไหน
นี่คุณเถียงฉันเหรอคุณปู้ พ่อคุณมาแต่ละครั้งอ่ะก็ทำความเดือดร้อนให้ฉันทุกครั้ง
พ่อผมทำอะไรให้คุณเดือดร้อน
ฉันไม่สน ยังไงคุณต้องหาวิธีพาพ่อคุณกลับบ้านนอกไป ไม่ต้องมาช่วยฉันเลี้ยงลูกแล้ว ฉันเห็นหน้าพ่อคุณแล้วฉันยิ่งเอียน วันนี้ถ้าคุณไม่รีบพาพ่อคุณกลับบ้านนอกไป ฉันจะพาลูกไปอยู่บ้านแม่ฉัน
ได้ ผมจะโทรหาพ่อตอนนี้แหละฮัลโหลครับพ่อ เย็นนี้พ่อไม่ต้องทำกับข้าวนะ พ่อพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้ผมจะไปซื้อตั๋วรถ เราจะกลับต่างจังหวัดกัน
คุณพูดว่าไงนะ
แค่นี้ก่อนนะครับพ่อ
คุณพูดแบบนั้นหมายความว่าไงคุณปู้ คุณจะทิ้งฉันกับลูกไปอยู่บ้านนอกกับพ่อคุณเหรอ
นี่คุณยังฟังไม่เข้าใจใช่ไหม ผมไม่ได้ไปอยู่บ้านนอกกับพ่อ แต่ผมจะไม่อยู่กับคุณแล้ว
นี่คุณลืมไปแล้วเหรอคุณปู้ ว่าคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกวันนี้ได้เพราะใคร ถ้าไม่ใช่ครอบครัวฉัน
แล้วที่บริษัทพ่อคุณใหญ่โตได้ถึงทุกวันนี้ มันเพราะใคร ผมยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีในวันนี้ เพราะครอบครัวของคุณ แต่ชีวิตผม พ่อผมเป็นคนให้มา คนให้มา คนให้มา
คุณฟู่คุณจะไปไหนคุณกลับมาเดี๋ยวนี้นะทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ คุณฟู่